ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วิถีชีวิตของพวกเราชาวพุทธบริษัทสีทั้งหลาย ซึ่งประกอบไปด้วยการดำเนินชีวิตและความเข้าใจ ของการเจริญกุศลกัน จึงได้หยิบเรื่องราวเหตุแห่งการที่ทำหน้าที่ในปัจจุบันการ ก็จะมีความรู้สึก ต่างๆ ความรู้สึกต่างๆนั้น เราจะเห็นกัน ว่าการที่เรา มีพฤติกรรมของเรา ที่จะใช้ชีวิตเจริญกุศล ไปด้วยหน้าที่ต่างๆ ก็มีเป้าหมายของการกระทำ ของตัวของตัวเองนั้น ด้วยความมั่นอกมั่นใจ แต่สิ่งที่ได้เห็นความมั่นใจนั้น ก็เป็นเรื่องแรงใจจากแรงอธิษฐานของตน ซึ่งปรารถนาจะกระทำคุณงามความดีแล้วก็มีผล ให้เกิดความดีนั้นเป็นที่พึ่งของตน แต่สิ่งที่เราได้เห็นแนวทางพุทธบริษัทสี่ และการใช้ชีวิต ในความเชื่อมั่นต่างๆ ก็ต้องเข้าใจเหมือนกันว่าในหมู่โลก ทั้งหลายนั้น มีศูนย์แห่งจิตใจ การที่มีศูนย์แห่งจิตใจแล้ว ก็ต้องถามย้อนกลับไปในเรื่องกำลังใจ ตนนั้นปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดในเรื่องการดำเนินชีวิต เท่าที่เราได้น้อมพิจารณาในยุคปัจจุบันกาล พวกเราชาวพุทธบริษัทสีนั้นก็จะมุ่งหวังเรื่องการใช้ชีวิต และการใช้ชีวิตแก้ปัญหาชีวิตประจำวันในกระแสโลก กระแสโลก จริงๆแล้วจะประกอบไปด้วย หลักพระธรรมคำสอนทานศีล สมาธิภาวนา แต่เราได้เห็นพฤติกรรมของพวกเราซึ่งสร้างคุณงามความดี ด้วยการสร้างทานด้วยการรักษาศีล ด้วยการยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีกันเป็นหมู่ใหญ่ แต่พอเราจะพูดกันถึงเรื่องสัจธรรมเรื่องสมาธิเรื่องภาวนา เรื่องเจริญปัญญานั้น ในยุคปัจจุบัน ก็มีความรู้สึกขึ้นมาว่า ไม่เปิดไม่ต้องการไม่ประสงค์จะเรียนรู้ ด้วยอ้างเหตุต่างๆเหตุต่างๆนั้นที่เราได้ยินได้ฟัง ก็เป็นเรื่องมีความเชื่อมั่น ว่าในยุคปัจจุบันนั้น ก็เป็นหน้าที่ของหมู่ภิกษุสงฆ์กัน แต่ด้วยความเป็นจริงนั้น ทุกคนที่เกิดมาเป็นพุทธบริษัทสี่ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกานั้น ก็เป็นผู้ที่สามารถที่จะกระทำการกุศลให้ตามแนวทาง ของพระธรรมคำสอนกันได้เหมือนกัน แต่ด้วยเหตุแรงอธิษฐานนั้นก็ไม่ประสงค์ที่จะมีความเจริญและเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอน ก็ทำให้สภาวะจิตใจแปรปรวนหวั่นไหวตามกระแสโลก และก็สามารถหาที่พึ่งใหม่ๆเข้ามาเติมให้ตนนั้น มีการเรียนรู้แล้วก็มีการพัฒนาตนกัน ก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรในเรื่องแรงอธิษฐานตั้งมั่นสู่การกระทำความดี การสร้างทานการรักษาศีลการยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดี แต่สิ่งที่เราประสงค์และยังยึดถือแนวทางพระธรรมคำสอนไว้ในใจเสมอ ก็เป็นเรื่องการแก้ไขเพื่อต้องการจะให้ จิตใจของเราได้เข้าถึงกระแสแห่งความจริงในพระธรรมคำสอน โดยทั้งปริยัติปฏิบัติ นะเข้าถึงปฏิเวท แต่สิ่งต่างๆนั้น พวกเราที่มีความเข้าใจและก็เรียนรู้จากการปริยัติปฏิบัติ ปฏิเวทนั้น ก็ต้องขอพูดจากคำว่าเกิดจากแรงอธิษฐานของตน ก็จึงสามารถขนขวายเรียนรู้นะระมัดระวังพฤติกรรมตน ไปสู่การเป็นผู้รับไปสู่การเป็นผู้ให้ แต่ด้วยโลกยุคใหม่ประสงค์ที่จะเสพปัจจัยภายนอก เรื่องความเป็นอยู่ในปัจจัยสี่สั่งสมเก็บรักษา แล้วก็ใฝ่ฟ้าปรารถนาจะสมปรารถนา ของปัจจัยภายนอก แล้วก็มีความคาดหวังว่าปัจจัยภายนอกจะสามารถให้ตนนั้น อยู่ด้วยความมีสุขอยู่ด้วยความปลอดภัย แล้วก็มีบุญกุศลสั่งสมเอาไว้ในใจในกายของตน จึงมีเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งกันก็มี ด้วยเหตุการพลั้งเผลอ การขาดตกบกพร่องในเรื่องการเจริญสมาธิการเจริญภาวนา และการเจริญสติปัฏฐาน ทำให้เผลอตัวเผลอตนในการที่จะใช้วาจา ใช้ร่างกายที่เคลื่อนไหวไปสู่การจาบจ้วงล่วงเกิน ซึ่งกันและกันได้ เหตุที่เรา เรียนรู้พระธรรมคำสอนนั้น เราจะต้องน้อมถึงการไม่จาบจ้วงล่วงเกินตนและคนอื่น ซึ่งอยู่ในข้อวัดของการรักษาศีลด้วยซ้ำไป แต่เราไม่สามารถที่จะเข้าถึงเพราะเรานั้นไม่ประสงค์ที่จะทำการแก้ไข เรื่องราวของการพัฒนาใจออกจากทุกข์กัน การที่เราเผลอตัวนำไปสู่ความแตกแยกเป็นเหตุที่สำคัญอย่างยิ่งของการใช้ชีวิตในกระแสโลก แต่ในกระแสโลกนั้นเรามีความเชื่อมั่นที่จะแยกแยะ ถ้าหากว่าเรามีปัจจัยสี่และเราจะสามารถใช้ชีวิตของเรา ให้มีความสุขความเจริญได้ แต่ในความเป็นจริงนั้นความสุขความเจริญ ความสมบูรณ์นั้น ก็คือเรื่องการเรียนรู้เรื่อง สมาธิปัญญา ถ้าเราเรียนรู้นะเรื่องสมาธิปัญญา ก็จะทำให้เรามีการควบคุมตัวเองได้ ไม่ไปจาบจ้วงตนและคนอื่น การจาบจ้วงตนคนอื่นนั้นก็หมายถึงทางความคิด ทางคำพูด แล้วก็การกระทำด้วยเหตุเหล่านี้พวกเราจะต้องยอมรับเหมือนกันว่า จิตใจของบุคคลที่ปรารถนานั้นเกิดจากแรงอธิษฐาน และเกิดจากความเชื่อมั่นของแรงอธิษฐานของบุคคลนั้น จึงทำให้มีการจาบจ้วงผิดพลาดบกพร่องกันได้โดยง่าย พวกเราชาว พุทธบริษัทสี่ก็จะต้องมีการตักเตือน ตัวเราเองโดยการฝึกสมาธิปัญญากันด้วย การที่เราเห็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของการเจริญ ศีลสมาธิปัญญา ก็คือเรื่องการควบคุมตัวเองการใช้ชีวิต ด้วยความสุขความเจริญอันแท้จริงนั้น หมายถึงอาชีพสัมมาอาชีพ สมาธิก็สัมมาสมาธิ การฝึกตนให้มีสตินั้นก็จะเข้าใจและสามารถที่จะเข้าถึงการใช้ชีวิตเบื้องต้น ของการทำหน้าที่ของเราด้วยความเบิกบานแจ่มใส การที่เรามีสภาวะเบิกบานแจ่มใส นั้นหมายถึงเราเรียนรู้เรื่องสมาธิปัญญา ทำให้เราใช้ชีวิตไม่เกิดปฏิฆะไม่เกิดความรังเกียจ ไม่เกิดจิตใจที่โอนเอียงไปสู่ตนข้างเดียว แต่สิ่งเหล่านี้ผู้ที่ฝึกฝนอบรมตนก็จะมีการเรียนรู้ยิ่งขึ้น จากแรงเป็นไปโดยธรรมชาติของพวกเรา ก็จะยอมรับในความเป็นจริงว่าสิ่งที่มีที่เป็นนั้น ก็เป็นเรื่องของการอธิษฐานตนเพื่อจะทำกรรมที่ดี แต่กรรมที่ดีก็ไม่ได้หมายถึงเป้าหมาย อันปราณีตในพระธรรมคำสอน แต่เราจะช่วงชิงแข่งขันกันอย่างไรก็เป็นช่วงการใช้ชีวิตชั่วคราว แล้วก็หมดไปนะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไป ก็เกิดการเสื่อมเกิดการเลอะเลือนลืมกันไป แต่ถ้าหากว่าเราใช้พระธรรมคำสอนเพื่อจะมีการพัฒนาใจ มีการควบคุมกายวาจาใจของเรา เราจะใช้ชีวิตในกระแสโลก ผิดพลาดก็น้อย นะผิดพลาดนะผิดกันได้แต่ก็น้อยเบาบางแล้วก็ผิดหมด ผิดจนหมดไปจะไม่เหลือความผิด คือทำให้สะอาด การทำกายวาจาใจให้สะอาด ก็เกิดจากการฝึกฝนได้เห็นได้ยิน แล้วก็มีการกระทำ แต่มนุษย์เรายุคใหม่ในสังคมที่เราได้เห็นกันก็มุ่งหวังแต่การสร้างคุณงามความดี สร้างเหตุปัจจัยภายนอก เพื่อจะให้เกิดสภาวะของการใช้ประโยชน์อันคล่องตัว แต่ความคล่องตัวนั้นก็จะแฝงเร้นไปด้วยความคิด ความไม่ถูกอกถูกใจ ไม่ตรงจริตซึ่งกันและกัน การที่เราต้องหยิบเรื่องราวของแรงอธิษฐานนั้น แนวทางพุทธบริษัทสี่ นั้นที่ไม่ประสงค์ที่จะเจริญไปด้วยสมาธิปัญญาในคำสอนนั้น ก็แสดง เหตุได้หลายอย่าง แต่ผู้ที่ฝึกอบรมตนจะสร้างบารมี นะสร้างทานรักษาศีล นั้นเป็นเรื่องของการสั่งสมในทางพุทธบริษัทสี่ ก็ต้องพิจารณาเหมือนกัน ว่าสิ่งที่ท่านไม่ประสงค์จะเจริญในเรื่อง สมาธิปัญญา ก็มีแนวทางของ ผู้ที่ปรารถนาจะบรรลุธรรมด้วยตนเอง ก็เป็นได้ การบรรลุธรรมด้วยตนเองนั้นก็มีอยู่สองเนื้อที่เป็น ปรารถนาบารมีมากๆนั้นหมายถึง จะบรรลุธรรมเป็นสัมมาสัมโพธิญาณด้วยตนเอง หรือจะเป็น พระปัจเจกพุทธเจ้า ก็จะต้องบรรลุธรรมด้วยตนเองนะแต่พระสัมมาสัมโพธิญาณพระพุทธเจ้าก็คือผู้ที่ตรัสรู้ธรรมได้พระองค์เองแต่สามารถ นำบริวาร นะสืบทอด นะการมีการเข้าถึง ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กัน แต่พระปัจเจกพุทธเจ้านั้น ท่านไม่สามารถที่จะชี้นำบอกกล่าว นำพาให้ พวกชาวพุทธบริษัทสี่นั้นเข้าถึงกระแสตามได้ จึงเป็นผู้ที่แยกแยะตนในเรื่องการกระทำณปัจจุบันกาล เราทั้งหลายที่มีจิตใจประสงค์ที่จะเจริญกุศลกัน ก็ต้องพิจารณาเหมือนกัน ว่าการที่เรา ประสงค์ดี ในการเรียนรู้ในการสร้างทานในการสร้างวิหารทาน ในการดูแลซึ่งกันและกันนั้น สิ่งที่จะต้องระมัดระวังตักเตือนตัวเราเองเสมอก็เป็นเรื่อง การจาบจ้วงผู้อื่น การจาบจ้วงตนเอง สิ่งเหล่านี้จะต้องมีการระลึกระวังจึงมีเหตุของความถูกใจไม่ถูกใจ ซึ่งเป็นปกติของพวกเรานะชาวพุทธบริษัทสี่ ซึ่งจะสามารถนำการเรียนรู้ ในพระธรรมคำสอนเพื่อจะได้ไปสู่การสร้างบุญสร้างบารมีกัน การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์อยู่ในพุทธบริษัทสี่นั้น เราจะให้ความยุติธรรมกัน ในเรื่องเจตนาในเรื่องแรงอธิษฐาน ในความตั้งมั่นของเรา ที่จะเข้าถึงกระแสหรือไม่หรือเราจะใช้ชีวิตของเราเพื่อจะสร้างบุญสร้างบารมี แล้วขาดเหตุขาดผลขาดการพิจารณากันหรือไม่ สิ่งเหล่านี้เราไม่ได้เกิดแรงปฏิฆะหรือแรงรังเกียจแต่เรามีการอนุโมทนาในส่วนคุณงามความดีกัน เพราะฉะนั้นสมัยอดีตนะเราก็มีประสบการณ์นำมาเล่าสู่กันฟัง การที่เรามีความศรัทธา นะมีแรง กระทำที่เกิดความมุ่งมั่นเชื่อมั่น ว่าบาปบุญคุณโทษนั้นเป็นเหตุทำให้เราต้องเกิด ทำให้เราต้องมีทุกขเวทนา ทำให้เราต้อง ดิ้นรนขนขวายในหน้าที่ของเรา มีทั้งผิดหวังมีทั้งสมหวัง มีทั้งพอใจมีทั้งความไม่พอใจ สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุทำให้เรารู้สึกขึ้นมาเหมือนกัน เราจะต้องมีการพัฒนาเพื่อจะหมดทุกข์ทางใจของเรา ทีนี้การพัฒนาการหมดทุกข์ทางใจ เราใช้หลักเกณฑ์ของพระธรรมคำสอนเจริญไปด้วยสัมมาสมาธิสัมมาสติ พร้อมทั้งแยกแยะเหตุของความทุกข์ของเราได้ ทุกข์ของเราซึ่งเราเคยได้ยินได้ฟังอยู่เสมอเหมือนกัน ว่าเราเกิดมีร่างกายก็คือความไม่สบายกาย เรามีความรู้สึกนึกคิด ก็คือเรามีความทุกข์ทางใจ สิ่งเหล่านี้เราจะต้องมาแยกแยะกัน การที่เราไม่สบายกายไม่สบายใจนั้นก็เป็นเหตุหนึ่งในกระแสโลก ซึ่งเราใช้ชีวิต ยังไม่ได้ขาดยังไม่ได้มีการเรียนรู้เรื่อง สมาธิปัญญาจึงเป็นเหตุทำให้เราคิดนึก ว่าการไม่สบายกายไม่สบายใจ เป็นธรรมอันปราณีต แต่ธรรมอันปราณีตในคำสอนในสิ่งที่เป็นจริงนั้นก็เป็นเรื่องการปลดปล่อย การเขาเรียก การ บำบัดก็ได้การบำบัดหรือการกระทำให้เกิดการประจักษ์แจ้ง ในจิตในใจ จึงเข้าถึงพระธรรมคำสอนในเรื่อง การวางใจ และการขยันหมั่นเพียร ความขยันหมั่นเพียรไม่ใช่หมายถึงความโลภ ความมีระเบียบวินัยก็ไม่ได้หมายถึงความยึดมั่นถือมั่น แต่สิ่งที่มีความขยันมีระเบียบมีศีลธรรมนั้น เป็นแนวทางของการเรียนรู้ศีลสมาธิปัญญา จึงทำให้มีความขยันหมั่นเพียรเพราะเหตุว่าร่างกายของเราไม่เที่ยง และก็จิตใจของเราก็ต้องมีการพัฒนาให้เกิดความมั่นคง จึงได้มีโอกาสใช้ร่างกายในการประกอบการกระทำ เพื่อจะมีการพิจารณาธรรมในความไม่เที่ยงของตน การที่จะอยู่อาศัยการที่จะประกอบอาชีพการที่จะใช้ชีวิตครองเรือน และก็อยู่ในสังคมทั่วไป สิ่งที่เราใช้ชีวิตนะอยู่ในสังคมนั้น ให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เบื้องลึกของใจไม่สามารถจะหยั่งถึงกันได้ แต่เราจะพัฒนาใจของเราเพื่อจะให้เกิดความเบาสบาย แล้วก็มีความมั่นใจในวิถีชีวิตของเรา ว่าเรานั้นประสงค์จะเข้าถึงกระแสก็ต้องสู่การกระทำจากการสร้างทานจากการรักษาศีลไป การฝึกการให้ฝึกการสร้างทานหรือการเกื้อกูลนั้น ก็จะทำให้เราเกิดความชำนาญแล้วก็มีการพิจารณา กุศลในเบื้องต้นที่เรากระทำอย่างนี้ แล้วจะต้องกระทำตลอดไป เหตุว่าจะทำตลอดไปนั้นก็คือการสร้างทานให้ตัวเอง สร้างทานให้กับสิ่งรอบข้าง เจริญทานไปถึงภายในจิตในใจของเรา การจะเข้าถึงจิตถึงใจตัวเรา เราจะต้องมีสติรู้จักจิตใจรู้จักร่างกายของเรา สิ่งเหล่านี้ก็เป็นแรงอธิษฐานเพื่อจะเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมการดับทุกข์ ของตนในพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้หรือไม่ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ประสงค์ที่จะกระทำตามพระธรรมคำสอน นะเราต้องการประสงค์ที่จะบรรลุธรรมของเราเองนั้น นะเราก็จะต้องดูแรงอธิษฐานของเราเช่นกัน หลายครั้งหลายปีหลายสิบปีที่ผ่านมา เราก็จะได้เห็นความเพียรต่างๆของพวกเราชาวกัลยาณมิตรของเรา บางท่านก็มีความศรัทธาก็จะมีความเพียรด้านศรัทธา บางท่านก็มีความ เจริญไปด้วยปัญญาท่านก็จะมีความเพียรของท่าน ด้วยปัญญาฝึกสติฝึกการแยกแยะกายใจ แต่บางท่านก็มีความรู้สึกนะอยากจะทำหรือมีความสั่งสมไปด้วย บุญกุศลภาวนา ก็จะมีความเพียรของท่านไปในแนวภาวนา เหล่านี้เป็นเรื่องที่เราได้เห็นพฤติกรรมต่างๆในการกระทำของพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ และกัลยาณมิตรของเรา บางทีเราก็คิดว่าบุคคลนั้นไม่สร้างความเพียร แต่จริงๆแล้วเราต้องน้อมถึงแรงอธิษฐานแต่ดั้งเดิมของบุคคลนั้น ว่าเขาประสงค์จะสร้างบารมี นะไม่ต้องการที่จะประสงค์บรรลุ หรือเข้าถึงกระแสการดับทุกข์นะในแนวทางพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ก็ไม่ใช่สิ่งที่แปลกอะไรนะและเราก็ไม่ควรที่จะไปบังคับบัญชา ว่าต้องได้ต้องเป็นต้องสำเร็จแต่ต้องได้ตามความประสงค์ของเรา แต่ความรู้สึกผู้พูดมองและก็พิจารณา สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องเจตนา และบางทีเนี่ยเราก็ไม่ทราบถึงเจตนาท่าน ท่านอาจจะเจตนาที่จะเรียนรู้ยึดมั่นภพชาติ การเสพสุขการใช้ชีวิตในกระแสโลก ก็เป็นเจตนาหรือความตั้งใจ แต่เนื่องจากผู้พูดเองนั้น จะเป็น เหตุหนึ่งเหตุใดเป็นบุญวาสนาหรือไม่ ที่มีความทุกขเวทนาตั้งแต่เยาว์วัย ก็ทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายชีวิตต้องเกิดมาวนเวียน ในวงจรในวัฏฏะสงสาร ก็จึงมีความเพียรในการที่จะเจริญกุศล แฝงเร้นไปด้วยการควบคุมกายวาจาใจ แฝงเร้นไปด้วยการคิดว่าการกระทำยับยั้งการควบคุมนั้น เป็นความถูกต้อง แต่ความเป็นจริงแล้วถ้าเราไม่สามารถฝึกตนให้เกิดสติเกิดการแยกแยะ เราก็จะไม่สามารถเข้าถึงการวางโดยธรรมชาติได้ ถ้าหากว่าเราสามารถ ใช้ความคิดควบคุมอารมณ์ต่างๆ เข้ามาทางหูทางตาทางจมูก ทางปากทางทวารต่างๆเราก็จะไม่สามารถจริงๆในเรื่อง ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติของการวาง เหตุต่างๆที่มนุษย์เราชาวกัลยาณมิตรของเรา มีการกระทำนั้น ก็ไม่ได้ขัดแย้งหรือ บังคับบัญชาหรือเห็นความเห็นนั้น จะต้องเป็นไปทางเราทางเดียว แต่เราได้เห็นสัจธรรมความจริงก็คือเรื่องแรงอธิษฐานของบุคคลนั้น ซึ่งเราเคยได้ยินนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเคย ผู้พูดเคยไปเดินทางไปทำกุศลทอดผ้าป่าทอดกฐินกัน ขณะเดินทางยุคโบราณก็จะใช้รถยนต์พาหนะ สาธารณะ นะมีการจ้างมีการเหมาเป็นคันๆ เดินทางออกต่างจังหวัดนะนอกจากกรุงเทพมหานครไป แล้วก็มีโอกาส แลกเปลี่ยนฟังธรรมในรถ เมล์รถใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะบอกว่านะพูดจากันนะ แต่เกิดมาใหม่ก็ขอให้พบยุคของพระศรีอริยเมตไตรนี่แหละเคยได้ยินนะครับเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่ท่านพูด และท่านก็บอกว่าขอให้ มีโอกาสได้ทันยุคของท่าน นี่คือแรงอธิษฐานตั้งใจไม่ต้องการจะพัฒนาตน ให้หมดทุกข์ในปัจจุบันกาล นั่นหมายถึงแรงอธิษฐานอย่างหนึ่งปรารถนาจะเข้ายุค ของพระศรีอริยเมตไตร ก็เคยได้ยินได้ฟังในกลุ่มคณะไปสร้างบุญสร้างกุศลกัน จึงเกิดการได้ยินแรงอธิษฐานต่างๆสิ่งเหล่านี้ก็นำทางให้จิตใจของบุคคลนั้นของสิ่งที่มีความเชื่อ มีการอ่อนน้อมตาม ก็อธิษฐานตาม ด้วยเหตุของแรงอธิษฐานนั้นแทนที่เราจะเรียนรู้การดับทุกข์ทางใจในยุคปัจจุบันกาลนั้น เราก็ไม่ประสงค์ที่จะเรียนรู้ให้เข้าถึงกระแสการดับทุกข์ในยุคปัจจุบันกาล ที่เรานั้นมีชีวิต แต่เราไปกลับระลึกสิ่งที่ยังไม่เกิดยังมาไม่ถึงและยังไม่ทราบจะมาเมื่อใด และเราก็ไม่ทราบยุคนั้นสมัยที่ท่านจะต้องมาจุติ ในยุคนั้น เราจะได้มาจุตินั้นหรือไม่ ทำไมต้องไปเกิดแรงอธิษฐานล่วงหน้าซึ่งมันเป็นเรื่องของกำลังใจนั่นเอง ท่านประสงค์จะเรียนรู้ชีวิตในยุคนั้นแต่ยุคปัจจุบันท่านไม่ประสงค์จะเรียนรู้การดับทุกข์เพื่อจะสั่งสมไปด้วยบุญและบารมี นะเหล่านี้ก็เราก็ได้ยินได้ฟังกันอยู่เสมอ และสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังกันเช่นกันก็เป็นเรื่อง ยุคสมัยใหม่นี้ไม่มีแล้วนะพระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคามีพระอรหันต์นั้น สิ่งเหล่านี้เราก็ได้ยินได้ฟังสังคมมนุษย์พุทธบริษัทสี่หรือกัลยาณมิตรของเรา มีการพูดมีการบอกกล่าว แต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นนามธรรมเราไม่สามารถที่จะไปชี้นำว่ามีหรือไม่มี หรือสิ่งเหล่านี้ นะเหนือความคิดเหนือความรู้สึก ความเข้าใจของพวกเรา จึงไม่สามารถที่จะไปจัดตั้งหรือกำหนดมีหรือไม่มีได้ แต่สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องยอมรับ เห็นไหมว่าสิ่งอันควรไม่ควรควรยับยั้งนะควรระงับยับยั้งเพราะเกิดจากแรงอธิษฐานต่างๆนั้น นะไม่มีขอบเขต นะครับเพราะฉะนั้นพวกเรา ขอระลึกจึงต้องระมัดระวังกันเอาไว้ นะก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวง มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ